ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน
สุขเจริญธรรมศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคน พบกันอีกในเช้าของวันที่สาม ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใกล้จะสิ้นปีแล้ว ใกล้จะสิ้นปีก็มีเหตุการณ์ เกิดขึ้น มันจะซ้ำซ้ำซากเนาะเกิดขึ้นซ้ำซากก็คือน้ำท่วม น้ำท่วมไปท่วมภาคเหนือ แล้วก็ภาคใต้ปีนี้ภาคกลางก็รอด อันนั้นคือภัยธรรมชาติภัยธรรมชาติเกิดขึ้นจากน้ำท่วม เกิดขึ้นจากไฟไหม้เกิดขึ้นจากลมแต่ภัยภายในของเราเนี่ยก็คือความโลภความโกรธความหลงนี่แหละ ราคะโทสะโมหะนี่แหละที่มันเป็นภัย ภายใน เมื่อมีภัยเกิดขึ้น เมื่อมีภัยเกิดขึ้น ก็มาระลึกนึกได้ว่าเดี๋ยวนี้กำลังถกเถียงกันในเรื่องของไสยศาสตร์ เรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของพุทธคุณ จะบอกว่าไสยศาสตร์ไม่มีนี่ก็ คนที่ไม่เห็นก็บอกว่าไม่มีคนที่ทำเขาก็บอกว่ามีไสยศาสตร์ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่คนไม่เห็นก็จะว่าไม่มีเหมือนกัน พุทธคุณไม่มี ในพระเครื่องไม่มีพุทธคุณนี่นะ เราก็จะได้ยินกันเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาตามหลักฐาน หลักฐานที่มีในพระพุทธศาสนามีมาในพระไตรปิฎก ว่าด้วยสูตรแห่งธง ทะชักคะสูตรทัก ทะคัก มันพูดยากๆอยู่แต่พูดง่ายๆนะว่า เป็นสูตรแห่งธง สูตรแห่งธง พระพุทธองค์ตรัสเรื่องของ เอ่อเรื่องเคยมีมาแล้วว่าอย่างนั้น เรื่องเคยมีมาแล้ว ที่อสูรรบกับพวกเทวดา อสูรกับเทวดาเนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์ต่อกันก็รบกันนะรบกัน รบกันแล้วก็ที่นี่นะ ถ้าฝ่ายเทวดาเนี่ยเพียงพล้ำเนี่ยเทวดาก็ระลึกนึกถึงระลึกนึกถึงเนี่ยท้าว มหาราชเนาะ ท้าวมหาราชหรือว่าพระอินทร์ ระลึกนึกถึงพระอินทร์ธงชัย ธงชัยของพระอินทร์ก็จะสามารถชนะได้นะสามารถที่จะชนะได้มันเป็นธงชัยระลึกนึกถึงอย่างนั้น ทีนี้พระพุทธองค์นั้นก็เลยบอกภิกษุสามเณรนั้นบอกว่า ภิกษุเมื่อเข้าไปอยู่ป่า อยู่ป่าก็ตามโคนไม้ก็ตามเรือนว่างก็ตาม เกิดขนพองสยองเกล้าหวาดกลัวพูดง่ายๆว่าถ้ามันหวาดกลัวแล้วนะ ให้ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วนึกนึกถึงอย่างไร อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติเนี่ย ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเราทำวัดนี่จะว่าไม่มีความหมายไม่ใช่นะ มันมีความหมายอยู่มันเป็นการระลึกนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า เมื่อระลึกนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าอยู่ขนพองสยองเกล้ามันก็ยังมีอยู่อันนี้นะ ขนพองสยองเกล้านี่มันมันมีนะมันมีเคยเคยพบมา เคยพบมา เคยพบมา แต่มันเกิดขนพองสยองเกล้าขึ้นมามันเกิดความกลัวหรืออะไรนี่แหละหรือว่าพระที่ไปด้วยนี่นะ อันมีครั้งหนึ่งเนาะมีครั้งหนึ่งเราไปกับพระองค์หนึ่ง กำลังพูดพูดอยู่ท่านขนพองสยองเกล้าขึ้นนะท่านบอกว่าท่านไม่เคยเป็นมาอย่างนั้นนะนี่เป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้เมื่อระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วขนพองสยองเกล้าความหวาดความกลัวความสะดุ้งนั้นก็ยังมีอยู่ให้ระลึกนึกถึงพระธรรม ระลึกนึกถึงพระธรรมสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัจจิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินโยหินะ และลึกนึกถึงพระธรรม พระธรรมนี่ก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าไปนั้นมันเป็นคุณ คุณของพระธรรมคุณของพระธรรม คุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ เมื่อระลึกนึกถึงคุณของพระธรรมแล้ว ก็ยังไม่หายหวาดสะดุ้งอยู่ ไม่หายหวาดกลัวไม่ยังมีขนพองสยองเกล้ายังหวาดยังกลัวยังสะดุ้งอยู่ อยู่ในป่าป่าป่ารกป่าชัดหรือว่าป่าช้าอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขนพองสยองเกล้า ก็ให้ระลึกนึกถึงพระสงฆ์ ให้ระลึกนึกถึงพระสงฆ์ ระลึกนึกถึงคุณของพระสงฆ์นั่นแหละว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนั่นแหละที่เราสวด สังฆคุณนะ สังฆคุณเนี่ยสวดจบลง แล้วลึกนึกถึงคุณนั้นน่ะ ถึงคุณของพระพุทธเจ้าถึงคุณของพระธรรมถึงคุณของพระสงฆ์ ถ้าผู้ใดมากล่าวว่าคุณของพระพุทธเจ้าไม่มี ไม่มีคุณของพระพุทธเจ้าพุทธคุณไม่มีอ่ะ คำนี้แหละเราจะได้ยิน พุทธคุณน่ะไม่มีธรรมคุณไม่มีสังฆคุณไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ถ้าดูตามสูตรนี้พระพุทธองค์ตรัสเองเลยสูตรแห่งธงนี่แหละ วางไว้เลยนะภิกษุผู้เข้าป่าก็ดีเรือนว่างก็ดีโคนไม้ก็ดี หรือในที่ที่ มันเกิดหวาดกลัว ขนพองสยองเกล้านี่ มันมีนะมันมีนะมันมี โดยเฉพาะป่าช้าเนี่ยมันมีครูบาอาจารย์สมัยก่อนท่านจะให้พระใหม่เนี่ย บวชใหม่บวชในพรรษานะถ้าใครสามารถ ถ้าใครสามารถ ไปนั่งอยู่ที่ป่าช้าคนเดียวได้นะ ไปนั่งอยู่ที่ป่าช้าเนี่ยคือไปนั่งนี่ให้เอา ถ้าเป็นพระนี่ก็คือถือไม้ไปวางไว้ไม้นั้นก็ต้องให้เพื่อนดูด้วยนะไม่ใช่ไปวางไว้ตอนกลางวัน ตอนกลางคืนก็ถือไม้ไปก็ไปวางไว้ ถือว่าไปป่าช้าแล้วนะถือว่าไปป่าช้าถ้าเป็นสามเณรนี่ต้องแน่นเข้าไปกว่านั้นอีก สามเณรแน่นเข้าไปกว่านั้นก็คือไปป่าช้าเนี่ยต้องเอาค้อนเอาหลักไปด้วย เอาหลักไปด้วยไปถึงก็ ตอกตอกหลักไว้เป็นหลักฐานว่าได้ไปได้ไปจริงแหละป่าช้า อันมีสามเณรรูปหนึ่งนะสามเณรรูปหนึ่งไป ไปด้วยความหวาดกลัวนี่แหละด้วยความหวาดกลัวด้วยความสะดุ้งนี่แหละ พอไปถึงก็รีบนะรีบรีบนะได้ได้ หลักแหลมแหลมมาแล้วค้อนตอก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  ตอกแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็จะวิ่งทีนี้ จะวิ่งเข้ามาในวัดนะมันจะประชา พอลุกขึ้นได้ท่านั้นนะวิ่งแล้วมันนี่จีวรนะจีวรที่ห่มไปนะ มันเหมือนกับใครมาดึงไว้ ร้องตายเลยนะร้องตาย ภิกษุท่านก็สังเกตโยก็ไปช่วยเอาเนี่ยสังเกตที่จริงแล้วไม่มีใครดึงนะแกตอกหลักนะแกตอกหลักลงไปตอกลงไปแล้วตอกจีวรลงไปด้วย ตอกจีวรลงไปด้วยพอลุกขึ้นแล้วมันเหมือนกับคนดึงนะเหมือนกับคนดึงมันหวาดกลัวอย่างนั้นนะเพราะว่าจิตใจของเรามันเข้าถึง ไม่เข้าถึงพระพุทธเจ้าไม่เข้าถึงพระธรรมไม่เข้าถึงพระสงฆ์ บางครั้งบางทีนะบางครั้งบางทีนี่แม้แต่คำพูดของพระ คำพูดที่พระพุทธองค์ท่านท่านบอกไว้เนาะ ถ้ามีโยมคนหนึ่ง <laughs> มีโยมคนหนึ่ง โยมคนหนึ่งแกไม่สบายแกก็ไม่สบายก็เหมือนกับว่า ภูตผีปีศาจมาทำให้แกเดือดร้อนอย่างนี้เนี่ยก็นิมนต์อาตมาภาพไป ให้ก็ไปแผ่เมตตาให้แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พระไม่เป็นไร แต่ว่าโยมตอนกลางคืนมาแกฝัน ฝันว่ามีภูตผีปีศาจมาไล่ทำร้ายแก แกท่องคาถาตัวไหนมันก็ท่องไม่ได้ท่องไม่ได้ท่องแล้วมันก็ไม่หนี ท่องแล้วมันก็ไม่หนีมันก็มีแต่จะทำร้ายคาถาที่เคย เคยท่องไว้แล้วนะ ทีนี้มันระลึกได้ที่คาถาที่อาตมาภาพ สอนให้เมื่อตอนเช้า สอนให้ตอนเช้าคือมาถวายจังหันนะ คือกัปปิจังหัน <laughs> จะกัปปิจังหัน กัปปิจังหันเนี่ยพระท่านก็จะถามว่าพืชที่มันมีเมล็ด ที่มันมีเมล็ดที่จะนำไปปลูกได้ที่มัน จะสามารถที่จะเอาไปปลูกได้หรือว่าพืชที่มันจะต่อยอดออกไปได้ มันไม่ตายพูดง่ายๆว่ามันไม่ตาย เป็นพืชที่จะเอาไปขยายพันธุ์ได้ ท่านก็ให้ทำกัปปิยะ ทำกัปปิยะโดยพระท่านจะถามว่าของนี้ควรแล้วหรือ ของนี้ควรแล้วหรือท่านจะถามว่า กัปปิยังกะโรหิ ของนี้ควรแล้วหรือ โยมก็จะตอบว่า ควรแล้วเจ้าข้าควรแล้วกับผม กัปปิยังพันเต กัปปิยังพันเตพอสอนไปตอนเช้านี่แกก็จำได้ จำได้พอตกกลางคืนมา ภูตผีปีศาจมาทำร้ายแกทำร้ายพยายามจะทำร้ายแกแกก็ต้องคาถานั้นต้องคาถานี้ พอระลึกได้คำคำที่อาตมาภาพบอกว่ากัปปิยังพันเตแกก็พูดขึ้นมา กัปปิยังพันเต ภูตผีปีศาจหลบหนีเลยว่าอย่างนั้นโอ้คาถาอาจารย์ดีจังว่าอย่างนั้นนี่คือคนนะคนที่ประสบพบเห็นกับตนเอง อย่างน้อยที่สุดเราระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า ความหวาดสะดุ้งกลัวขนพองสยองเกล้าก็จะบรรเทาไป ถ้ามันไม่บรรเทาไปก็ระลึกนึกถึงคุณของพระธรรม ถ้ามันไม่บรรเทาไปก็ระลึกนึกถึงคุณของพระสงฆ์อย่างนี้นะ อย่าง คาถา คาถาต่างๆที่โบราณอาจารย์เขา เขียนไว้นะเขียนไว้เนี่ยอาตมาภาพประสบพบเห็นมาด้วยตนเองเหมือนกัน ประสบพบเห็นมาด้วยตนเองมันก็จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่จะบอกว่าไม่เชื่อก็ไม่เชิงเหมือนกันเพราะว่ามันเห็นมากับตนเอง เห็นมากับตนเองก็คือ ตันปืน คาถาตันปืน คาถาตันปืนนี่ เคย เรียนไว้สมัยเมื่อเป็นโยม เรียนไม่เยอะนะคาถา มันมีอยู่ใน หนังสือพรหมชาติไม่รู้อะไรหรอกเรียนไว้อย่างนั้นแหละคาถาหัวใจเศรษฐี คาถาตันปืนคาถาเมตตาอะไรว่าไปหลายๆคาถา วันหนึ่งหน้าแล้งอย่างนี้แหละออกพรรษาแล้วก็ไปนั่งพัก ไปกลางกดพักอยู่ในป่ามันหนาวๆนี่แหละเลยไปกลางกด เอาฟางไปปูฟางไปปูแล้วก็กลาง กด นอนอยู่ในป่าภาวนาอยู่ในป่า ตื่นขึ้นมาก็เดินจงกรมได้เวลาก็เป็นนั่งพักนอนพักอยู่ในป่าช่วงนี้แหละไปอยู่ไม่กี่องค์ ช่วงออกพรรษาแล้ว พอดีมันมีโยม โยมเข้ามายิงนก นกช่วงนั้นก็มันเป็นนกที่ว่า นกตัวไม่ใหญ่นะแต่มันมาเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่มานกตัวเล็กๆนั่นแหละ พอคนเข้ามามันก็จะร้องบอกกัน มันร้องบอกกันนี่มันก็ว่าถ้ามันเห็นนกเขา มันเห็นเหยี่ยวอย่างนี้มันก็จะร้องบอกกันนะนกตัวเล็กๆร้องเจียวเจ้าบอกกัน ทีนี้พอมีคนเข้ามาก็ร้องเจียวเจ้าร้องเจียวเจ้ามาแต่โน้นนะ เขตวัดนอกเขตวัดเข้ามาพอเข้ามาใกล้เข้ามาก็ยิงยิงมาเรื่อยๆนั่นแหละเขาก็ยิงปืนมาปัง ปังปังมา ทีนี้นกมันก็มาตรงที่เรานั่งสมาธิภาวนา ภาวนาพอมันยิงปังนกมันก็เกี้ยวเจ้าขึ้น ตรงที่หน้าหน้าที่เรานั่งนั่นแหละใกล้ๆนะที่ว่านะ นกมันก็อยู่บนหัวเรานั่น กลัวมันก็เข้ามาหาพระ โยมนั่นก็มามาจะย่องย่องมาจะมายิง อาตมาภาพระลึกนึกถึงคาถาตัวนั้นคาถาที่เคยเรียนไว้ เคยเรียนไว้บวกกับสมาธิความตั้งใจ ว่าจะตันปืนปืนนี้ ไม่ได้ตันให้มันแตกนะจะตันให้แค่ว่ามันสับ มันสับไม่แตกแค่นั้นแหละ มันสับ ไม่แตกพูดง่ายๆว่ามันเป็นปืนแก๊ปปืนปืนพื้นบ้านเนาะ แกก็ยกขึ้นก็มองอยู่ด้วยนะมองดูอยู่นะ มองดูอยู่ก็อาจจะทำให้ ดินประสิวนะมันชุ่มพอมันชุ่มแล้วมันก็จะไม่เข้าไฟมันก็จะไม่แตกนะ ท่องคาถาตั้งจิตให้เป็นน่าจะเป็นสมาธิใช่มากกว่า ถ้าไม่ใช่คาถาก็น่าจะเป็นสมาธิ ทีนี้พอยกขึ้น แกก็ยิงแกก็ยิงนะคนคนนั้นก็ยิงนก ยิงมันไม่แตก มันไม่แตกมันไม่ออกพูดง่ายๆปืนมันไม่ออกมันดังแป๊ะ แทนที่มันจะดังโป้มันไม่ดัง มันดังแป๊ะเท่านั้นทีนี้เหลือบมาเห็นพระโอ้แกตกใจเลย ตกใจวิ่งออกไปหาเพื่อนพระพระพระกูไปยิงนกอยู่ตรงนั้นน่ะมันไม่แตกเลยปืนไม่ออกเลยอย่างเงี้ยนะพากันหลบหนีไปเลย ไปเห็นพระแต่ก่อนไม่เห็นนะมัวแต่มองมองหามองหานกอยู่ นั่นก็เป็น ครั้งหนึ่งที่เคยตันปืนตันปืน ทุกวันนี้มันตันได้ไหมทุกวันนี้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นแล้วไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้น ตันอะไรก็ไม่อยู่แล้วทุกวัน มันเป็นโล่งๆยังไงไม่รู้มันตันอะไรก็ไม่อยู่ตอนนั้นมันบวชใหม่ๆย้อนไปอีกนะย้อนไปอีก ย้อนไปอีกในครั้งที่ เป็นโยมนะเป็นโยม อาตมาภาพโดนน้ำร้อนลวก โดนน้ำร้อนมันลวกลวกที่แขนเนี่ยนะพองเลยนะพองเลย ปวดแสบปวดร้อนนะแต่ลงไปลงไปหาญาติที่อำเภอนาจรวย ไปช่วยเกี่ยวข้าวหรือไปช่วยอะไรสักอย่างนี่นะ น้ำร้อนลวกลวกก็คือไป ยกหม้อต้มน้ำร้อนช่วยแม่แม่แกหนัก แม่แกหนักแกก็วางน้ำมันก็เลยกระเด็นใส่ ใส่แขนอาตมาภาพเลยพอง พอไปถึงน้องน้องของพ่อนะที่เป็นญาติอาโยมอาผู้ชาย เอาให้แกดูแกว่าโอ้ มันปวดแสบปวดร้อนนะเอาหมากมา หมากก็คือภรรยาแกเป็นคนเคี้ยวหมากแกก็ได้ ตะกร้าหมากมาแกก็ เอามา เอามาเคี้ยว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 แล้วก็บนคาถาแกนะ คาถาแกก็บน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 นะแกก็มาเป่าให้ เป่าไปครั้งแรกมันก็เย็นนะเป่าไปครั้งที่สองมันก็เย็นครั้งที่สามเย็น ความปวดแสบปวดร้อนที่เราปวดแสบปวดร้อนมาสองวัน มันหายเป็นปลิดทิ้งเลย หายเป็นปลิดทิ้งด้วยการเป่าเพียงครั้งเดียว เป่าเพียงครั้งเดียวด้วยการเคี้ยวหมากเคี้ยวหมากเคี้ยวหมากแล้วก็บ่นคาถาไปด้วยแล้วก็เป่าไป เพียงครั้งเดียว คาถานั้นแกก็บอกอาตมาภาพอยู่นะ บอกอยู่แต่มันไม่น่าจะเป็นคาถาแต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของมันก็คือความตั้งใจ หรือสมาธินั่นเอง คาถานั้นมันไม่เกี่ยวกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยนะมันพูดไปเหมือนกับว่า พูดไปเรื่อยๆพูดไปไม่น่าฟังพูดนั้น ไม่น่าฟัง นั่นก็ประสบมากับตนเอง แล้วก็ย้อนไปอีกปีหนึ่งก่อนที่จะมาบวช มีโยมคนหนึ่งแกไปได้กระตุดมาตะกรุดนะตะกรุดไม่ใช่ตะกรุดปลากระป๋องนะเป็นตะกรุดที่เขา ครูบาอาจารย์ท่านจานอย่างดีแล้วก็ถักอย่างดีด้วยเป็นตะกรุดโทน ตะกรุดโทนนั่นก็ได้มาแล้ว ก็เอามาใส่ต้นไม้ที่มีง่ามมีง่ามแล้วก็วางไว้แล้วก็เอา เปลือกไม้ แปะไว้ ให้เรายิง ตอนที่เป็นโยมเนี่ยมันชอบยิงปืนชอบยิงปืนปืนแก๊ปนี่แหละไปหายิงนกยิงหนูอะไรทำนองนี้นะได้จับปืนทุกวันนะ เหมือนกับว่าถ้าได้จับปืนแล้วมันเป็นความสุขยังไงไม่รู้นะ ทีนี้พอมาถึงแกแกก็บอกว่าที่ถือปืนน่ะมันยิงแม่นไหม มันยิงแม่นไหม ถ้ามันยิงแม่นนะลองยิงตัวนี้ดูก็เปลือกไม้ที่แกไปวางไว้นั่นแหละ เราก็ยิงไปยิงไปมันก็ไม่มันก็ไม่โป้งมันก็แป๊ะ ดังแป๊ะครั้งแรก ครั้งที่ครั้งแรกก็ไปเปลี่ยนเปลี่ยนแก๊ปมันออกเนาะเปลี่ยนแก๊ปมันออกก็มาใส่ครั้งที่สองก็แป๊ะอีกครั้งที่สามก็แป๊ะอีก ธรรมดาแล้วมันจะไม่แป๊ะนะมันจะไม่ดังแป๊ะมันจะโป้งเลยแหละ เพราะอะไรเพราะว่าดินประสิวที่เอามาใช้เนี่ยมันเป็นแบบเร็วแบบเร็วไม่ต้องใส่มากแต่มันเร็วอันนี้แรงเร็วแรง อันนี้มันดังแป๊ะแป๊ะสามครั้ง ครั้งที่สามแกบอกว่าให้ยิงขึ้นฟ้า ใส่แก๊ปใหม่นะก็ยิงขึ้นฟ้า พอยิงขึ้นฟ้ามันก็โป้งโป้ง แกก็ไปที่ต้นไม้ที่มีง่าม เอา เอาเปลือกไม้ออกมา มันมีตะกรุด อันหนึ่ง ตะกรุดโทนแกก็ยกใส่หัว ขอขมาลาโทษครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์จะไม่ให้ยิงนะไม่ให้ยิง อาตมาภาพถ้าอาตมาภาพรู้ว่าเป็นตะกรุดก็จะไม่ยิงกัน เพราะอะไร บางทีมันปืนระเบิดถึงหัวเรามันจะเป็น ตะกรุดโทนนะตอนนั้นนี่ก็ประสบมากับด้วยตนเอง นั่นแหละ ใครที่บอกว่าคุณพระพุทธเจ้าไม่มีพุทธคุณไม่มีธรรมคุณไม่มีสังฆคุณไม่มี อันนั้นคือศึกษาอยู่แต่ยังไม่เห็น แต่อาตมาภาพเนี่ยเห็นมานานแล้วนะเห็นมานานแล้วในสูตรที่ว่าปักธงเนี่ยธงของ ธงของเหล่าเทวดาก็คือท้าวจตุมหาราชเป็นธง หรือว่าพระอินทร์เป็นธงของเทวดาทั้งหลายเป็นรบกับอสูร ถ้าภิกษุสงฆ์หรือว่าภิกษุสามเณรเนี่ย ภิกษุณีด้วยก็ได้ที่เขาไปอยู่ป่ามีขนพองสยองเกล้าอยู่ป่าอยู่เดินว่างอยู่โคลนไม้เป็นที่ หวาดสะดุ้งหวาดกลัวขนพองสยองเกล้าให้ทำอย่างไร ให้ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยว่า อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธนั่นเอง ระลึกถ้ามันยังไม่หายให้ระลึกนึกถึงพระธรรมแต่พูดว่าสวาขาโตภควตาธัมโม จนจบนะอันนี้พูดให้ฟังย่อ อันที่สามถ้าระลึกนึกถึงพระธรรมแล้วก็ยังไม่หายสะดุ้งอยู่ยังไม่หายหวาดกลัวอยู่ก็ให้ระลึกนึกถึงพระสงฆ์ ระลึกนึกถึงพระสงฆ์พอระลึกนึกถึงพระสงฆ์นั้น มันก็จะหายความหวาด สะดุ้งทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็จะหายไป นี่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะหลวงพ่อพระมหาบุญมีนี่แหละ พระมหาบุญมีติขวีโรหลวงพ่อ พระครูสิริวีรากร เวลาท่านนั่งภาวนาเนี่ยไม่มีหลับ หลวงพ่อนี่เนี่ยนั่งภาวนาจะไม่มีหลับทำหน้า ทำหน้าเชิดเอาไว้อย่างนี้นะทำหน้าเชิดไว้อย่างนี้ ปากท่านก็จะมุบมิบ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  สังเกตดูปากท่านมุบมิบมุบมิบ ท่านสวดอะไรอิติปิโสนี่แหละอิติปิโสภควาสวากาโตสุติปโนนี่ ท่านจะสวดไปนั่งเป็นชั่วโมงก็จะสวดเป็นชั่วโมง อันนี้คือเจริญ เจริญพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั่นแหละ บางครั้งบางทีนะในพระไตรปิฎกมันมีมากมีมากก็ต้องศึกษา บางทีก็ไปเห็นอยู่ในพระสูตรบางทีก็ไปเห็นอยู่ในพระสูตรถ้ามันเกี่ยวกับวินัยเนี่ยไปดูในพิสูจน์ในพระสูตรก็ยังยังจะไม่ไม่ใช่ ใช่อยู่แต่ยังจะไม่หมดถ้าไปดูในหมวดของพระวินัยเนี่ยพระวินัยมันจะครบเลยทีนี้ มันจะครบมันจะครบทั้งที่มาทั้งเหตุการณ์ ทั้งบัญญัติ ในพระวินัย ถ้าเราไปดูในพระสูตรมันอาจจะไม่ครบก็ได้ ในเรื่องของวินัยนะเป็นอย่างนั้น นั่นแหละการศึกษาการศึกษาเป็นเรื่องดีแต่ศึกษาแล้วต้องทำให้เข้าใจ ทำให้ตัวเองเข้าใจทำให้คนอื่นเข้าใจอย่าทำให้คนอื่นเข้าใจและก็อย่าไป ดุด่าว่ากล่าวคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะ ว่าเขาเลวอย่างนั้นชั่วอย่างนี้ก็ไม่ถูก ไม่ถูก ทำไมจึงไม่ถูกล่ะมันควรที่จะมีเมตตาต่อเขา ถ้าเขาไม่รู้นะควรที่จะมีเมตตาเพราะเขาไม่รู้นะรู้แล้วขืนทำนี่มันเป็นอีกแบบหนึ่ง แบบไม่รู้นะมันควรที่จะมีความเมตตาต่อเขามากๆอย่างนั้นนะคนหลายๆคน อันและช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยอาตมาภาพมีโอกาส ได้ไปพักอยู่ป่าช้าไปพักอยู่ป่าช้าป่าช้าแห่งนี้เนี่ย เคยไปพักมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบันร่วม สามสิบ ปี ยี่สิบ กว่าปีเนาะยี่สิบ กว่าปีเนี่ยที่ไป พักอยู่สถานที่นั้นญาติโยมที่มาทำบุญญาติโยมที่มาทำบุญฟังธรรมเนี่ย เขาจะมาด้วยเหตุใดก็ตามแต่มันยังเหมือนเดิมนะ มันยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมเนี่ยคือคนเฒ่าคนแก่ ก็ตายไปเยอะนะตายไปเยอะคนนั้นก็ตายไปแล้วถามข่าวหา คนนั้นก็ตายไปแล้วคนนี้ก็ตายไปแล้วแต่มันยังเหลือเหมือนเดิม เผลอๆมันจะมากกว่าเดิมอีกนะเผลอๆมันจะมากกว่าเดิมอีก แต่อย่างมาทำบุญเนี่ยทำบุญตอนเช้าเนี่ย ร่วมห้าสิบคน ร่วมห้าสิบคนสามสิบคนห้าสิบคน มาทำบุญตอนเช้า บอกบอกได้ว่า พื้นที่แห่งนั้นน่ะ มันมีอะไร มันมีความเป็นบุญอยู่ สมัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์สมัยก่อนก็หลวงปู่ดี หลวงปู่ดีนี่ท่านสั่งสอนเหมือนกับอาตมาสั่งไม่มีผิดเลยนะ ท่านท่านท่านสั่งสอนไว้อาตมาไปพูดมันก็เป็นคำเดียวกัน คำเดียวกันอย่างมีคนตาย มีคนตายเอา ศพมาวางท่านจะไม่ให้ทำ ท่านจะไม่ให้ทำพาเวร พาเวรมาวางไว้ จะไม่มีการนำพาเวรมาวางไว้ถ้าจะให้คนที่ตายไปแล้วก็ทำบุญอุทิศให้เนี่ย เหมือนกันเป๊ะเลย มันก็เลยสั่งสอนญาติโยมนั้นได้ง่าย สั่งสอนญาติโยมนั้นได้ง่าย โดยปกติเขาไปชอบเหมือนเหมือนกันกับคนทั่วไปนี่แหละชอบ ชอบเลขชอบหวยชอบประมาณประมาณว่าประมาณนี้แหละ เล่นกันทุกวันหวยเนี่ยเล่นกันทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นหวยลาวไม่ว่าจะเป็นหวยฮานอยไม่ว่าจะเป็นหวย ประเทศไทย แต่มันก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเราไม่บอกเขามันก็ไม่เป็นไรถึงบอกไปแล้ว บอกว่าอาตมาไม่รู้หรอกเขาก็ไม่เซาซีเรา แล้วแต่เขาจะคิดแล้วแต่เขาจะฟังอย่างนี้มันก็ดีอยู่นะดีอยู่ ที่มันดีที่มันดีๆนะ แต่ว่ามันดีกว่าแถวนี้นะดีกว่าแถวนี้ก็คือ มันเห็นลูกเห็นหลาน อันนี้มันชัดเจน พ่อแม่ตายไปแล้วลูกยังเหลืออยู่ หรือบางครั้งบางที แม่ก็มาลูกก็มาหลานก็มามันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ ยี่สิบกว่าปีมันก็เป็นอย่างนี้นะที่มันดีกว่าแถวนี้นะ แถวนี้มันจะเห็นแต่คุณตาคุณยาย คนลูกมันจะไม่เห็นคุณหลานนั่นจะไม่เห็น อันนี้เป็นเรื่องจริงนะไม่ได้ว่าให้ใครนะมันเป็นเรื่องจริงถ้าเราพูดเรื่องจริงเราไม่กลัว ไม่กลัวใครว่าไม่กลัวใครด่าไม่กลัวใครน้อยใจเพราะเราพูดเรื่องจริงมันเป็นอย่างจริงๆการที่จะสืบทอดพระศาสนาไว้นะต้อง มั่นคงหนักแน่นในคุณของพระพุทธเจ้าอย่างว่า ในคุณของพระพุทธเจ้าในคุณของพระธรรมในคุณของพระสงฆ์ คุณของพระพุทธเจ้าจะเรียกว่าพุทธคุณก็ได้คุณของพระธรรมจะเรียกว่าธรรมคุณก็ได้คุณของพระสงฆ์จะเรียกว่า สังฆคุณก็ได้อย่างนี้แหละนั่นแหละ ก็เลยเรียกว่า เราทั้งหลายต้องศึกษาให้เข้าใจประพฤติปฏิบัติไป เรื่องที่เราเล่ามาเนี่ยเป็นประสบการณ์นะเป็นประสบการณ์ไม่ได้ว่าจะไปฟื้นฟูขึ้นมาจะมาทำใหม่ไม่ใช่มันผ่านไปก็คือมันผ่านไป แต่ทุกวันนี้มันไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอย่างนั้นหรอก ไสยศาสตร์ก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวเอาแต่พุทธศาสตร์อย่างเดียว พุทธศาสตร์อย่างเดียวเนี่ยมันครอบคลุมไปหมดนะครอบคลุมไปหมดแม้แต่คำว่ากัปปิยังพันเตนี่ผีมันยังกลัวเลยอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นวันนี้พูดมาก็คงจะสมควรแก่เวลาก็อนุโมทนาบุญกับผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะ ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีศีลมีธรรมจงมาเกิดมีกับญาติโยมจงทุกท่านทุกคนเทอญ